สวัสดีจ้า วันนี้เป็นแรก ที่เขาติดไฟรอบหมู่บ้าน รอบบ้าน เอ้ย ทางเข้าบ้าน ทางเข้าหมู่บ้าน ก็เลยเดินมาสำรวจ ย่างมาสำรวจไฟพี่น้อง มาติดไฟนำถนน ก่อนเข้าหมู่บ้านนี่ นี่ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้น แจ้งสว่างเลยพี่น้อง โอ้น จากทางพุ้นมา มันติดมื้อนี่ล่ะ ใหม่ๆ เลย เอี่ยมอ่องเลยพี่น้อง <laughs> ก็เลยพากันย่างสำรวจ ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้น มีไฟแล้ว แจ้งสว่างไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สบายสบาย นั่งรับลมเย็นสบายสบายเลยพี่น้อง เอาคืนเมีย พยาดนั่นคืนเมีย โอ้ย พี่น้อง หมาแล่นนำ โอ้ย ข้าหายให้หมา เลยบ่ได้ถ่ายหยังเลยพี่น้อง <laughs> หมาก็แล่นนำ เออ อยากมานอนนำก็มานอนมา <laughs>
บ่แม่นจับกล้องถ่ายให้แต่หมา
หายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว
กลับคืนเมือ
โอ้ เส้นทางสวยงามเลยพี่น้อง สวยงามมาก สบายเลย บ่ต้องย้านหยังเลยพี่น้อง ไม่ต้องกลัวอะไรเลย สว่างไสว ระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลเมตร จากพุ้นมาบ้าน หมู่บ้าน มานั่น เข้าไปในหมู่บ้าน สวยงามพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น เดินเล่นสบายสบายเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า